คอนคู่จ้า คือแบบ sound check ของน้องๆ เขามีคอนคู่3วันติดกันเลยนะทุกคนดูความน่ารักก่อน ท่านจอมยุทธกับแม่นาง ไม่ใช่สิฮ่องเต้ตัวน้อยเขาอยากเป็นฮ่องเต้ตัวน้อยไง น่ารักมากบอกเลยทุกคนถ้าใครอยากดูไปซื้อเลย Stream Live ค่ะยังซื้อทันนะ คือแบบน่ารักเวอร์ ความที่ไม่ได้เจอกันนาน พอเจอกันทีธนดลเป็นจอมยุทธไปเป็นฮ่องเต้ตัวน้อยอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปเนาะ ความที่ไม่ได้เจอกันนานไม่ต้องถามว่า feel มันจะเป็นยังไงนะทุกคนแกงกันเก่งสนุกแน่ หยอกกันเก่งจ้า หยอกกันเก่ง ความที่ไม่ได้เจอกันนานนะเนาะคือแบบ อีกคนเหงาไง เมื่อวานนี้ไปโอดิโอก็ไปสังสรรค์กับพี่น้ำหวานกับซอยตันคนโก้อยู่ห้องคนเดียวก็เหงาอะไรอย่างนี้วันนี้มาเจอกัน เอ็นดูทุกคนสนุกนะบอกเลยค่ะ น่าจะมี feel ที่แบบ พวกเราชอบมาให้พวกเราดูเยอะแยะมากมายเนาะน่ารักมากนะทุกคน
เมื่อมันไม่รู้
สมองมันก็คิดไปร้อยแบบ
จับไปแล้วเธอ ฉันสงสารแต่
เจ็บเพราะรัก
และไม่คิดว่าเธอจะทำฉันได้ คิดแล้วตรง ส่งไปสูง
แต่ใจมันรักเธอ เลยไม่ยอมตัดใจแต่ปล่อยให้ ไป ยังยื้อเธอไว้อย่างนั้นเมื่อเธอไม่รักกัน เลยต้องการไป ทิ้งให้ใจ ต้องยอมปวดใจ ให้ตายทั้งเป็น เมื่อมันไม่รู้ สมองมันก็คิดไปร้อยแบบจากแค่รักแท้ ก็กลายเป็นชอบช้ำช้ำช้ำแสบเจ็บก็เพราะรัก ไม่คิดว่าเธอจะทำอย่างฉันหรอก เหมือนน้ำลง ลงกัน แต่ใจมันรักเธอ
เลยไม่ยอมตัดใจ เลยปล่อยให้ ไป ยังยื้อเธอไว้อย่างนั้นเมื่อเธอไม่รักกัน เลยต้องการจะไป ทิ้งให้ไกล ต้องยอมปวดใจ
แม่รู้ว่าผมร้องไม่ได้หรอกแม่เอาให้เฉยเลย
ให้ตายฉันเป็น
ไม่ทุก
ทั่วฟ้า
ที่ทำให้เธอเป็นอื่น ต้องทนฝืน
แม้คนเขาจะดูถูก แม้ว่ารักไม่ทำให้ใจเป็นสุข
จะต้องยอม จะต้องยอม แต่ใจมันรักฮัลโหลผู้ใดนี่โทรมา มันเลยไม่ยอมตามแต่เศร้าแล้ว จักเปิดผู้ใดเว้ย โทรมาแล้วเขาว่าอีกแล้ว
ยื้อเธอไว้
ไว้อย่างนั้น
เมื่อเธอไม่รักกัน ก็เลยต้องการทำใจ
นี่ยังไงจะเศร้าเลย
ทิ้งให้ใคร
ทิ้งให้ใครต้องมาปวดใจ
ใจ ให้ตาย ถึง
จักเปิดผู้ใดไหมไอ้
โทรกลับแล้ว
จักเบอร์ผู้ใดโทรมาแต่เศร้าโทษเขาบ้างโทษเขาบ่เบา ฮะ ห่วย พี่บ้าถามทางให้เจ้าบาทให้เขาขอมาเนี่ยเขาขอหรือผู้ใดขอเมียขอบ่ ไอ้เข้มขอ ที่มันพี่บ้าถามทางอย่างผู้เขาห้องผู้ใดก็ขอมา
เราขอเพลงพี่มาทาง
ฮะ
ไม่ร้อง
มันห้องผู้ใดแม่เอ้ย สวัสดีครับผมบิ๊กวันกันทลังครับพี่น้อง
ใส่แว่นดำด้วยครับใส่แว่นดำด้วยใส่แว่นดำด้วย
อย่าตีกันเด้อมันนี่ ไอ้พี่บ้านเห็นไหมวะ เห็นไหมรถ คนเป็นแค่แฟนเก่าได้พอหน้าเจ้าก็หมุนหัว อย่าเฝ้าตกใจกลัวให้ไอ้ทางใจ คนเป็นแค่แฟนเก่าได้พอหน้าเจ้าก็บุญหลายอย่าเฝ้าอย่างนี้ไปให้ไอ้ถามก่อนเห็นงานยังพักอยู่ใส เป็นจึงไงสบายดี คบกับเขาน้องแฮปปี้ ดี บ่ กินเขาแน่เด้อคำแพ้จอยลงแห้งเหลือแต่คอ หากอายไปจะเขาสออย่าทะเลาะกันที่บอกกับเขาไปว่าอายตายจากใจ เจ้าไปแล้วก็แค่พี่บ่ามาแซวแถวทางที่บอกกับเขาไปว่าแค่ปวดบ่พอ มาขอตังค์แค่ไม่ก็สงสัยยังเกี่ยวกับอาย